แม่ป้าเฮ็ดมาให้เนาะจ้า ใส่ขนมสั้น แทงลอดช่องจ้า จ้า จ้า พ่อครัวประจำตัวค่ะ เอาบอกว่า หน่อไม้ อ่อมกบ ผักจ้ะ เพื่อนๆกินนำกันเด้อ จ้า นี่อ่อมกบจ้า อ่อมกบนะจ้า ผักกิน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อาหารสองอย่าง วันนี้อาหารสองอย่างใหม่จ้ะ ขนมเฮ็ดเองเรียบร้อยจ้ะ ยายออรีวิว ง่ายๆจ้ะ นี่แหละกับข้าวบ้านๆของยายออนะจ๊ะ ผู้ใดว่าหน่อไม้แพง ซุปหน่อไม้แพง อย่าหาว่าเด้อ ละว่าตัวสิเฮ็ดได้ ใส่สิต้ม อ่อมกบนำกันเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้กะแค่นี้เด้อจ้า ยายออกินข้าวก่อนจ้า บ๊ายบาย กินกับซุปหน่อไม้ ผักกระถินริมรั้วจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่อ่อมกบจ้า อ่อมกบนะจ้า ผักกิน แม่ป้าเฮ็ดมาให้เนาะจ้า ใส่ขนมสั้น แทงลอดช่องจ้า จ้า จ้า อาหารอย่างเดียวคือจุยังมือ แล้วว่า จ้า มากินซุปหน่อไม้กับ แม่ป้าเฮ็ดมาให้เนาะจ้า ใส่ขนมสั้น แทงลอดช่องจ้า จ้า จ้า แม่ป้าเฮ็ดมาให้เนาะจ้า ใส่ขนมสั้น แทงลอดช่องจ้า จ้า จ้า ขนม สวยแล้ว ตัวเราสินั่งเฮ็ดได้เนาะจ้า ตัวสิได้กิน บ่แม่น แม่ป้าเฮ็ดมาให้เนาะจ้า ใส่ขนมสั้น แทงลอดช่องจ้า จ้า จ้า ซุปหน่อไม้นี่ ก็สิได้กินได้จ้า บ่แม่นง่ายๆจ้ะ ตานมใส่สิต้องมาเผา เผาเสร็จก็ต้องมาเคี่ยนอีกเนาะ เคี่ยน แซ่บๆครับ สองตายาย ตั้งจ้า เชิญค่ะ นี่แหละจ้า ฝีมือของผู้นี้จ้า ฝีมือตานมเนาะจ้า จ้า เผาหน่อไม้ เคี่ยนหน่อ ใส่สิเผา ใส่สิเคี่ยน เมื่อคืนนอน 2 ทุ่ม นอน 2 ทุ่ม เพื่อสิแล้วหน่อไม้นะจ๊ะ อันนี้อาหารสองอย่างจ้ะ ข้าวเหนียวห่อนๆของหวานก็มี แตงไทย ขนม สวยแล้ว ส่วนเราสินั่งเฮ็ดได้เนาะจ้ะ เราจะได้กิน บ่แม่น ข้าวเหนียวห่อนๆอาหารสองอย่างวันนี้อาหารสองอย่าง วันนี้อาหารสองอย่างจ้ะ ข้าวเหนียวห่อนๆของหวานก็มี แตงไทย ข้าวเหนียวห่อนๆอาหารสองอย่างวันนี้อาหารสองอย่างซุปหน่อไม้นี่ ก็สิได้กินได้จ้ะบ่แม่นง่ายๆจ้ะตานมใส่สิต้องมาเผาเสร็จก็ต้องมาเคี่ยนอีกเนาะเคี่ยนซุปหน่อไม้นี่ ก็สิได้กินได้จ้ะบ่แม่นง่ายๆจ้ะตานมใส่สิต้องมาเผาเสร็จก็ต้องมาเคี่ยนอีกเนาะเคี่ยน ข้าวเหนียวห่อนๆอาหารสองอย่างวันนี้อาหารสองอย่าง มากินข้าวกันเด้อจ้ะ วันนี้แซ่บซุปหน่อไม้จ้ะ มาใส่จิตเผาใส่จิตเคียน เมื่อคืนนอน2 ทุ่ม นอน2 ทุ่มตัวสิแล้วหน่อไม้นะจ้ะ ตั้งจ้า เชิญค่ะนี่แหละจ้าฝีมือของผู้นี้จ้า ฝีมือตานมน้อจ้า จ้าเผาหน่อไม้เคียนน้อมผมน้ำกันเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้กะ แค่นี้เด้อจ้าแล้วออกกินข้าวก่อนจ้าบ๊ายบาย ใส่จิตเผาใส่จิตเคียน เมื่อคืนนอน2 ทุ่ม นอน2 ทุ่มตัวสิแล้วหน่อไม้นะจ้ะ ออมผมน้ำกันเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้กะ แค่นี้เด้อจ้าแล้วออกกินข้าวก่อนจ้าบ๊ายบาย แซ่บๆครับสองตายายตั้งจ้า เชิญค่ะนี่แหละจ้าฝีมือของผู้นี้จ้า ฝีมือตานมน้อจ้า จ้าเผาหน่อไม้เคียนหน่อซุปหน่อไม้นี่ ก็สิได้กินได้จ้าบ่แม่นง่ายๆจ้ะตานมใส่สิต้องมาเผาเสร็จก็ต้องมาเคี่ยนอีกเนาะเคี่ยนแล้วก็ต้องมาต้มอีกเนาะจ้าจ้าวันนี้ได้กินแล้วได้จ้า หลังจากที่ทำการนั่งเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานนี้จ้ะ ผู้ใดว่าหน่อไม้แพง ซุปหน่อไม้แพง อย่าหาว่าเด้อละว่าตัวสิเฮ็ดได้ ใส่สิต้ม อันนี้อาหารสองอย่างจ้ะ ข้าวเหนียวห่อนๆของหวานก็มี แตงไทย ข้าวเหนียวฮ้อนๆอาหารสองอย่างวันนี้อาหารสองอย่าง พ่อครัวประจำตัวกัน เอาบอกว่า อาหารอย่างเดียวคือจุนยางมือ แล้วว่า จ้ามากินซุปหน่อไม้กับซุปหน่อไม้ ผักกระถินริมรั้วจ้ะเพื่อนๆ แม่ป้าเฮ็ดมาให้เนาะจ้า ใส่ขนมสั้น แทงดอช่องจ้ะ จ้า เลยจ้า มากินข้าวกันเด้อจ้า วันนี้แซ่บซุปหน่อไม้จ้ะ มาใส่ติดเผาใส่ติดเทียน เมื่อคืนนอน2 ทุ่ม นอน2 ทุ่มตัวที่แล้วหน่อไม้นะจ้ะ ง่ายๆจ้ะ นี่แหละกับข้าวบ้านๆของยายอ่อนนะจ้ะเป็นแล้วก็ต้องมาต้มอีกเนาะจ้ะจ้ะวันนี้ได้กินแล้วด้วยจ้ะ หลังจากที่ทำการนั่งเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานนี้จ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆอาหารสองอย่างวันนี้อาหารสองอย่าง ข้าวเหนียวฮ้อนๆอาหารสองอย่างวันนี้อาหารสองอย่างกับซุปหน่อไม้ ผักกระถินริมรั้วจ้ะเพื่อนๆซุปหน่อไม้นี่ ก็สิได้กินได้จ้ะบ่แม่นง่ายๆจ้ะแต่นมใส่สิต้องมาเผาเสร็จก็ต้องมาเคี่ยนอีกเนาะเคี่ยนขนม ไว้แล้ว ตัวเราสินั่งเฮ็ดได้เนาะจ้ะ ตัวจะได้กิน บ่แม่น อันนี้อาหารสองอย่างจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆของหวานก็มี แตงไทย ง่ายๆจ้ะ นี่แหละกับข้าวบ้านๆของยายอ่อนนะจ้ะ แซ่บๆครับสองตายายเอาใหม่จ้ะ ขนมเฮ็ดเองเรียบร้อยจ้ะยายอ่อนรีวิว อันนี้อาหารสองอย่างจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆของหวานก็มี แตงไทย ผู้ใดว่าหน่อไม้แพง ซุปหน่อไม้แพง อย่าหาว่าเด้อละว่าตัวสิเฮ็ดได้ ใส่สิต้ม ขนม ไว้แล้ว ตัวเราสินั่งเฮ็ดได้เนาะจ้ะ ตัวสิได้กิน บ่แม่นขนม ไว้แล้ว ตัวเราสินั่งเฮ็ดได้เนาะจ้ะ ว่าจะได้กิน บ่แม่นง่ายๆจ้ะ นี่แหละกับข้าวบ้านๆของยายอ่อนนะจ๊ะ แม่ป้าเฮ็ดมาให้เนาะจ้ะ ใส่ขนมสั้น แทนลอดช่องจ้ะ จ้ะ แซ่บๆครับ สองตายาย พ่อครัวประจำตัวค่ะ เอาบอกว่า แม่ป้าเฮ็ดมาให้เนาะจ้ะ ใส่ขนมสั้น แทนลอดช่องจ้ะ จ้ะ แซ่บๆครับ สองตายาย ขนม สวยแล้ว ตัวเราสินั่งเฮ็ดได้เนาะจ้ะ ว่าจะได้กิน บ่แม่น หวัดดี